สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายวิธีย่อรูปสำหรับใช้ในเว็บนะคะ โปรแกรมที่เราจะใช้วันนี้คือโปรแกรม Photoshop นะคะ เราจะอธิบายให้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ใช้โปรแกรม Photoshop ทำตามนี้นะคะ ตามรูปที่บอกไว้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะคะ แล้ว Open รูปที่ย่อ ถ้าใช้ Windows XP ก็ใช้คลิกแล้วแช่แล้วลากรูปเข้าไปหน้าจอ Photoshop เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ไปที่ Image นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Image Size นะคะ จะเห็นตรงนั้นคลิกตรงนั้น แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 เลือก Image Size แล้วจะแสดงหน้าจอนี้ขึ้นมา เราจะเห็นขนาดจริงของรูปนะคะ ที่เราได้ทำการเซตขึ้นมานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เปลี่ยนค่าของรูปให้เล็กลง ถ้าเราไม่ทำขนาดให้เล็กลงในขั้นตอนนั้นนะคะ แต่ไปเปลี่ยนของไฟล์อย่างเดียวจะทำให้ได้รูปขนาดใหญ่เท่าเดิม แต่คุณภาพของรูปต่ำลงนะคะ ขนาดของภาพที่สวยเหมาะกับการส่งขึ้นเว็บนะคะ จะขนาด 400 ถึง 500 นะคะ พิกเซล เราเลือกค่าที่ height นะคะ ความกว้างและความยาวนะคะ ตัวเดียวก็พอนะคะ เราเช่นเราเลือกคำว่า height คือความสูง ความกว้างความยาวนะคะ เราเลือกไปความกว้างนี่ก็จะใส่โดยให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ รูปถูกย่อลงแล้ว ถ้าไม่พอใจขนาดของรูปก็ลองเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะคะ ขั้นตอนที่ 6 เมื่อพอใจขนาดของรูปก็ทำการเซฟ แต่ถ้าจะเซฟเพื่อใช้งานกับเว็บต้องใช้ Save for Web นะคะ เลือก Save for Web แล้วจะแสดงจอขึ้นมา ให้หาช่องปรับค่าของ Quality ของรูปนะคะ ตัวเลขก็ใช้ช่อง Quality จะปรับมากน้อยก็แล้วแต่ความต้องการนะคะ คุณภาพของรูปจะดีขึ้น แต่ไฟล์ของภาพจะใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 8 จากรูปข้างบนเมื่อเราปรับค่า QTY ให้มองที่มุมด้านซ้ายนะคะ ลงของไฟล์ รูปจะปรับตามไปด้วย ปกติที่เว็บอื่นๆนะคะ จะอนุญาตให้ใช้รูป